มายัง เดี๋ยวนะ มายังนะ ทำไมไม่เห็น มาแล้ว โอเค ยังไม่เห็นอะไร มาแล้ว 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 มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เล่นต่อ TH Wordle วันที่ 1400 อ่ะ ห้าช่อง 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 ห้าช่องเริ่มด้วยคำว่า ดอกไม้ อ้าว พิมพ์ไม่ได้ด้วยแฮะ ลืม ทำยังไงถึงจะพิมพ์ได้อะ พิมพ์ไม่ได้ใช้เมาส์ก็ได้วะ ดอกไม้ โอ้วไม่มีเลย งั้น เป็นคำว่า หาสระแอไหมสระแอ เทศกาลไม่ได้สระแอ สระแอแต่ชี้สระเอ อืม แวดไม่ได้ แงดแลดโอ้ยตายละ อ่า โอ้ยคำว่าอะไรดีวะ เห็น เห็นน่าจะได้แต่เห็นอะไรดี เห็น เห็นหญ้า ได้ไหม เห็นหญ้า ได้แต่ไม่ถูก โอ้ตายแล้ว ตายจริงแล้ว อ่าสระอาไม่มีแอไม่มีสระโอ สระโอก็ต้องเป็น โรง พัก ได้ไหมมีกอไก่มานิดนึง โรง ไม่เอา โลงศพไหมโลงศพ นี้ละกัน ได้หลายตัวดี อ่าได้งองูมาแล้ว งองู งองูมาแล้ว แล้วไงต่อ อ่า งองูอยู่ไหน อ่าเป็นคำว่าอะไรวะ แงบ แงว แงว ไม่ได้ อ่า แฝง แฝงตัวอะลองดูลองดู โอ้แต่มัน งองูมันอยู่ที่เดิมอะเราก็ไม่รู้อยู่ดี ตัวตัวแฝงทั้งนั้นอะตัวแฝงอะ ตัว ตัวแฝงเหรอ ไฟไฟฟ้าไม่ได้ อ่า หรือว่าจะเป็นแผง แผงผัก แผง ไม่เอา แฝงตัวแหละ แผงตัว ตัวแผง แถถะแหลง ไม่ได้ โอ้ยเอาแหละ แฝงตัวก็ได้อะ ค่อยไปงมงองูเอา แปะ โอ้แม่เจ้า โอ้ พระเจ้า ไม่ได้อะไรเลย หรือว่ามันคือสระอิสระอีสระอือแบบนี้เหรอ งั้นก็น่าจะต้องรีบ รีบรีบร้อนรีบไปชิบหายละตัวเธอ ชิบหายแล้วจริงๆอ่าตัวอะไรวะ งองูเหรอ สระอือก็ไม่น่าใช่ อือเอีย เอือ ไม่ใช่หมดเลย มีที่เหลือก็คือสระอำ สระไอ เงื่อนงำไม่ได้คำ คำ คำว่าอะไรอะ อ่า จริงเหรอ จริงใจได้ไหมใช่หรือเปล่า จริงใจหรืออำจริงใจก็ไม่ใช่อะแต่ว่า โอ้ยใจจริง อะลองดู ใจจริงดู อ่าเป็นไง รอดตายไปอีก มีรอเรือมีอะงองูถูกแล้ว มีจอจานมีรอ มีจอจานมีรอเรือ จัน จัน เอ้ยทะ สะ มีจอจาน จง กระเหรอกระไม่ได้ สะ โอ้ยตายละ มึนตึ๊บเลย มึนตึ๊บเลยมึนตึ๊บเลยตัวอะไรวะ กรีบ อืม สร้างไม่ได้ เอ๊ะมันสระไอสระอะไรอีกนะบางสระอุงเหรอ สระอุง เป็นสระอุงได้ไหม หมดคำหมดคำจริงๆอืม 7 นาทีแล้ว รอจองงอ พอนงรจตกมหรือเปล่า พอนงอไม่ใช่ ไงงำโง่ไม่ใช่โง่ โจไม่ใช่สระโอ จำ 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 ไม่จำไม่ได้ คิด มันไม่มีสระนะ แสดงว่าสองตัวนี้จะต้องไม่ใช่ จะต้องเป็นพยัญชนะ เอ่อ จุ๊บ ชุด จะราจรไม่ได้ ถุง ไม่ได้ อืควบกล้ำไหม ควบกล้ำหรือเปล่าวะ ขลังไม่ใช่ คง หรือว่าจะเป็นสระตรงนี้วะ ทั้งไม่ใช่ ชัง จริงจังเหรอ แต่งองูไม่ใช่อะ งองูอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่จริงจังไม่ใช่ อืมสิง รอจอสิง อ่าไปก่อนแล้วก็ ถุง อุ้ยยากจริงๆยากจริงๆเพราะว่า มันไม่มา ชุง เพราะว่าได้คำแค่สองตัว เอาไงดี อืม คำว่าอะไรนะ ข้างบนนี้ไม่น่าจะใช่ค่ะ ปรงเหรอ จรจัด ต้องมี อ่าอ่าอ่า ไม่ สระอึไม่ใช่น่าจะสระ จอจานน่าจะอยู่ข้างหน้าหรือจอจานอยู่ข้างหลังวะ รณรงค์ อืม ไม่ใช่ มีความเป็นไปได้เยอะมากเลยเนี่ย อารัง ระ กระก็ไม่ได้ น่าจะต้องคำว่าอะไรเนาะเราจะต้องเป็นคำว่าอะไรดี มันเหลือครั้งสุดท้ายแล้ว ซึ่งเราเดาไม่ได้แล้ว เราจะแบบเราเดาไม่ได้แล้วอะ อ่า ขุดไหม อ่าไม่ใช่ ชุด บุตร บรรจง จนได้ จนได้ โอ้ย นึกว่าจะตายซะแล้ว อะ ถึงฝั่งฝันด้วยความทุลักทุเลนะคะ จบไลฟ์ไว้แค่นี้ ไลฟ์ที่ โอ้ย รอดไปอีกวัน ไปก่อนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ